ซัมเมอร์นี้ ถึงอุณหภูมิจะพุ่งสูง พอๆกับค่าไฟ แต่วันนี้ ทุกคน เป็นฮีโร่ ช่วย save ไทยได้ แค่เปิดแอร์ ยี่สิบหก องศา save ไฟได้มากกว่า ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ save ไฟได้มากกว่า ผมแห้งไม่พึ่งไดร์ save ไฟได้มากกว่า ประเทศไทย รอฮีโร่อย่างคุณมาช่วยกัน save ไฟ SAVETHAI หน้าร้อนนี้ทุกบ้านทั่วไทย แชร์เรื่องราวความเป็นฮีโร่ของคุณได้ที่ Facebook SAVETHAI